สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวปูซานกันมานะคะ เราก็ได้ไปเที่ยวกันต่อที่กรุงโซลค่ะทุกคน พอเราถึงกรุงโซลนะคะ เราก็ไป Myeong-dong กันต่อเลย
ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะไปกันที่ โซลเลยนะ
Seoul Forest
Seoul Forest Park แต่ว่า เมื่อกี้เราอึ้งมากเลยเราเดินออกมาจากโรงแรมใช่ปะแล้วมันก็มีแบบคนยืนนิ่งกันเว้ย กูคิดเอ้ยเราก็คิดว่าแบบ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเขาเคารพธงชาติหรือว่าเขาทำอะไรกัน แต่ว่ายืนนิ่งกันเยอะมาก
ยืนนิ่งมากเลยอ่ะ
เกือบหยุดยืนนิ่งแล้วอะประเด็นอะ
จะยืนนิ่งกับเขาเหมือนกันอ่ะ
แต่พอมองไปตรงๆอ๋อมีกล้องใหญ่เพียบเลยถ่ายหนังกันอยู่ อึ้งเลยทุกคน ไม่บอกไม่กล่าวเลย โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะรีวิว อันนี้เป็นทีมันนี่นะคะของเกาหลีค่ะ แต่ว่า คนเกาหลีบางคนนี่ไม่รู้จัก ว่าอันนี้เป็นทีมันนี่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นลายการ์ตูน <laughs> นี่ navigator ของเรานะคะ วันนี้มี2คนเลย เด็กอายุ15นะคะนำเที่ยวเกาหลีได้จ้า นี่สุดยอดค่ะ เดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้นะคะ
17,000
นี่เรามาได้แล้ว
เข้าฝั่งนี้
<laughs> นี่ อันนี้มีรถลากนะคะ ต้องเข้าฝั่งนี้นะคะ
อันนี้ไม่ได้
ไปอัน
เอ้าทำไมไม่ได้
อันนี้แสดงว่าที่มันเคยเข้าแล้วมันมีปัญหา
ตามหลักแล้วแม่เดินเข้ามาได้เลย
ไม่แต่ว่าแม่ก็เข้าหลายครั้ง
แม่เดินเข้ามาได้เลยนะ
เดี๋ยวตอนออกมันจะมีปัญหาไง
ไม่ก็เมื่อวานก็เพิ่งเห็นคนเกาหลีเขาทำ
ก็คือพี่ยังไม่ออกจากสถานีไงพี่นอนอยู่หลายวันไง <laughs> อันนี้พี่สาวใช้ทีมันนี่2ใบเลยนะคะ
ใบแรกมันมีปัญหา
ใบแรกมีปัญหา
แบบว่าเข้าไม่ทันค่ะ พอเข้าไม่ทันเสร็จมันก็ไม่ให้เข้าอีกทีนี้เราไปหาเจ้าหน้าที่มันไม่อยู่
ค่ะ
เราก็เลยใช้เงินแก้ปัญหา
อ๋อใช้เงิน
หนึ่งใบ
ใช้เงินแก้ปัญหานะคะ <laughs> เจ้าหน้าที่ไม่มีเหมือนญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นนี่มีเยอะ
มันไม่มีให้มาตื้อ
ที่เกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยใช้คนละ <laughs> โอเค มาพอดีเหรอคะ
ไปต่อที่สถานี
5 โมง 3
ไม่ต่อที่สถานี
สถานีนี่
206
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีเหลืองไม่เหรอ
208
208 ต้องรอ ไป เราไปกันนะคะ
출입문 닫습니다. 출입문 닫습니다.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ต้น พดกดแล้วนะคะ นี่อยู่ข้างล่าง สวยมาก ต้นนี้สวยจริงๆค่ะ นี่มาดูกันสวยแค่ไหนมาดูนะคะ ว้าว สวยมากๆเลย ว้าว สวยจริงๆค่ะ ปินโต มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว ขอทั้งต้นนะลูก ต้นนี้สวย สวยมาก ตรงนี้ไง เจอแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Seoul Forest กันแล้ว เมื่อกี้ตกใจเดินมาเงียบๆนกก้าอย่างเงี้ยตกใจหมดเลย
อ๋อ
ขี้ตกใจอ่ะ
โอเค ไปดูกันนะคะ
ก็จะเป็นดอก cherry tree นะคะทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่ เอาก็มันเขียนว่า cherry tree
อันนี้เขาเรียก cherry tree เหรอ <laughs> สวยเนาะ
ต้นไม้เชอร์รี่อ่ะ ไม่เห็นมีเชอร์รี่ตก
ต้นไม้ของเชอร์รี่
ไม่เห็นมีอะไรตกมา
สวย ปวดขาเป็นไรยังไม่แก่เลย
เดินเยอะเดินขึ้นบันไดบ่อย ข้อเข่าเสื่อมแล้ว
ข้อเข่าเสื่อม เห็นข้างบนไหมคะ สวยมาก จริง สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวจะแพนให้ดูข้างบนนะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆเลยค่ะ
在这两天全部
สวยมากค่ะ สวยจริงสวยจัง สวยเหลือเกิน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปที่ไม่มีคนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนที่ Seoul Forest Guide Map โอเค คนปวดน่องนะคะ เดี๋ยวให้นั่งกับที่เลยลูก ไปถึงตรงนั้นแล้วปิ่นก็นั่งรอเลย ดีไหม
ไม่น่ามีเก้าอี้นะ
ยกเท้าขึ้นหน่อย ไหนลูก ตรงนู้นเหรอ
ไม่รู้
เอออ๋อจริงๆเราน่าจะรอตรงนั้นก็ได้เนาะ แต่เดินมาแล้วอะเดินมาสู้
รัดเลยได้ว่าหนูขอรัดได้ไหม
ๆได้ค่ะเอาเชิญเลย
ขอรัดได้ไหม
คุณจะลัดคุณก็ลัดไปเลยค่ะ ไป มา เดี๋ยวพาไปทางลัดค่ะ ปิ่นโตมาทางลัดนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่า <laughs> นักคณิตศาสตร์ <laughs> นักคณิตศาสตร์ <laughs> ลงได้ไหมกันนั่นแหละ
ได้
ลงได้
ทางนู้นไง
<laughs> มาทางลัดค่ะ มาทางลัด
ถึงไวกว่าพี่
มาทางลัดเพราะเขาเมื่อยน่องค่ะพี่อ่าง
จอดเลย
นี
สว่ยมากค่ะสวยมาก
สวยมากค่ะ
สวยสมมงเลย
นี่ ว้าว
เต็ม100ให้1 ล้านค่ะ ตรงนี้มีดอกสีเหลืองด้วยนะ
มา อันนี้คือป่าของ กรุงโซลนะคะ อุ้ยมีดอกอะไรอ่ะพี่มีดอกสีขาวปนเขียวด้วยอ่ะ อ๋อ มันมีแค่ตรงนี้เองพี่อัง
ไม่มีคนเลย
สวยจังเลยอ่ะ ไหนเปิดให้ดู
จอย นอนได้เห็นไหมที่นอน
โอ้ยสวย
พี่ให้หนูนอน
โอ้โหสวยจังเลย ว้าว สวยเหลือเกิน ว้าว จะมีทางเดินอย่างนี้ค่ะ เฮ้ย ชิดใกล้ชิดมากเลย ซากุระ แต่ที่นี่ต้องเรียกพดกดเนาะ โอ้ย สวย โอ้ยสวยแบบว้าวๆ โอ้ สวยจังเลยค่ะ สวยจริงๆ ได้กัน
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะคะทุกคน มันก็จะมีซากุระ โนฮอตกดจ้า แล้วก็มีกวางสวนนี้โคตรกว้าง มีแบบ อุ๊ย กวางมอง คนเห็นไหม เพราะมันซูมไม่ได้อ่ะ มีกวางแล้วก็มีซากุระ ส่วนนี้แม่งโคตรกว้างเลยทุกคนเดินไม่หมดหรอก แต่ตอนนี้ก็จะไปหาอะไรกินกันละ เห็นกวางไหม กวางมอง ลิ้นโคตรยาว ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันค่ะแมคโดนัลด์ที่กินสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลกันดีกว่าค่ะ
ยังไงนะ กินอะไรนะลูก
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลเหรอคะ นี่ไง อันยอง ว้า หนูเอาแบงค์5,000ให้เขาเหรอ
ไม่มีแบงค์อื่นเลย
อ๋อจริงแบงค์หมื่นก็ได้ เพราะว่าเงินเราต้องทอนนะ
เท่าไหร่
เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อน กิน background ไปเนี่ย กินแล้วต้องเต้นด้วยนะ
ฮะ Why?
ได้กินก็ต้องเต้นด้วยไง เดี๋ยวแป๊บนึง
เคยไปซื้อที่ไทยอ่ะ ประมาณ 95 บาทที่ชิ้นเล็กแค่นี้
อันนี้เท่าไหร่
5,000 วอน
5,000 วอนเท่ากับ
ร้อยนิด
115 บาท
ๆแต่ได้ชิ้นใหญ่
ระวังหล่นนะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
เก็บของก่อน ด้วยด้วย เมื่อกี้พี่น้องบอกว่าอยากกินถังของลูก คุณพ่อเขาบอกว่ากินกุ้งก่อน
อันนี้คือถังหูลู่เหรอลูก
Yes.
ภาษาเป็นภาษาอะไร
จีนมั้ง
ภาษาจีนเหรอ
ไปนั่งกัน
มันต้องเต้นนะลูก ปิดมาทางนี้ดิ อยู่ข้างหน้าดิลูก ฮะ นั่ง นั่ง อ่ะงั้นนั่ง นั่งแล้วก็ดูด้วยนะ อุ้ยเห็นหัวด้วย <laughs> อร่อยนะ อร่อยทำไง โอเค ค่ะ ที่นี่คือที่ไหนคะลูก
Myeong-dong
Myeong-dong ที่คุ้นเคย ไปทางนี้ไหมพี่ ไป Myeong-dong ที่คุ้นเคย โอ้ยขอโทษ sorry <laughs> นี่เราตะวอยอยู่ตรงนี้ค่ะพี่อัง นี่ไงตะวอย เออ เท่เท่ นี่ไงดูปะ แต่ไม่น่ามี เด็กป๊อปเหรอ ไม่น่ามี นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ที่คุ้นเคยของเราซาวอยค่ะ นี่คิดถึงโรงแรมนี้เหลือเกิน <laughs> ซาวอยโฮเทลนะคะ อยู่ Myeong-dong ค่ะ ปิดโจคิดถึงโอลิฟยังตรงนี้เลย <laughs> คิดถึงไหมลูก คิดถึงไหม
นี่น่ะ
นิดหน่อย
ไปทางไหนต่อคะร้าน
นี่ไง ตรงนี้ไง ใช่ โอ้ยยังคึกคักเหมือนเดิมเนาะ
แต่ตอนกลางคืนยิ่ง
คึกคักไหมคะ คึกคักมากเลย ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะ Myeong-dong คึกคักเหมือนเดิมนะคะ Myeong-dong เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่กันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าร้านบุฟเฟ่จะยังอยู่ไหมอ๋อครูอังยังซื้อของอยู่ ปิดมาตรงนี้ นี่ตรงนี้เปลี่ยนร้านแล้วลูก เมื่อก่อนขายกระเป๋า เนี่ย เมื่อก่อนขายกระเป๋า ดูดิ เขาจะยังอยู่ไหมบุฟเฟ่ ล็อกสองไหม
ไม่นี่มันซาวอยอยู่เลย
ไม่ ต้องล็อกตรงนู้น เปลี่ยนไปเยอะเนาะปีเนาะ ปีหนึ่ง
เหมือนไม่ใช่ Myeong-dong
เออเหมือนแบบเรายังไม่เคยมา
อุ้ยอยากมาดูร้านนี้
ฮะ
กินเสร็จแล้วมาดูร้านนี้
จริงเปล่า ตรงไหนคะ ไหน เลยมาแล้วเหรอ เลยยังเลยยัง
ไปดูตรงนั้น
ปิ่นบอกว่า ก็แม่อยู่ไม่ล็อกนี้ล็อกนี้ไง ล็อกนี้เหรอคอปเตอร์ ไหนเอ่ย ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เออ ไม่มันอยู่อีกล็อกนึงนะไม่ใช่หลังโรงแรมเรานะใช่ไหม เหมือนมันอยู่อีกล็อกนึงล็อกเตอร์ ชิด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  ฮัลโหล อ่าต่อไปเราก็จะเจอกับร้านนี้ของเรา ร้านแรกของเรา นี่อันนี้คือร้านแรกของเรา นี่ร้านแรก นี่น่ากินมาก
เมื่อก่อนร้านนี้ไม่มี
หนึ่งปี หนึ่งปีเป็นไงคะดูตื่นตายิ่งกว่าเดิมไหม
มันดูมีอะไรเยอะ
แต่ตรงนี้หนาวเนาะหนูว่าหนาวไหม
นี่ร้านนี้เปล่านี่ไงใช่ไหม
หนาวไหม
ร้านใหญ่ขึ้นปะ
ใช่ตรงนี้ที่ไหนเหรอมันอยู่ในซอย ร้านอะไรร้านหมูจุ่มเหรอหมูเหรอ
ก็ร้านนี้เหรอ
17,000
ก็ถูกแล้วร้านนี้
อ๋อร้านเดียวกันปะร้านเดียวกัน พี่อังขึ้นราคาขึ้นราคานิดนึงเพิ่มอีกนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง คือร้านนี้ค่ะ อันนี้บอกแล้วว่าทอมาถูก เก่งไหมล่ะอ่ะปินโตพูดหน่อย
โคตรจะหนาว
น่าจะหนาวอ่ะเป็นไงอ่ะ
อยากกินอยากกิน
อยากกินอยากกินครั้งก่อนครั้งก่อนเท่าไหร่นะ15,000ครั้งนี้ขึ้นมาอีกนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ค่าที่น่าจะแพงขึ้น
ค่าที่น่าจะแพงเป็นไงคะความรู้สึกก่อนกินอ่ะถามความรู้สึกก่อนกินก่อน
หิว
หิว
มันกี่โมงแล้ว
กี่โมงกี่โมงแล้วคะ
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งหิวแล้วเหรอ หิวแล้วก็ขึ้นสิคะ
ขึ้นกันเลยขึ้นเลย
ลุย นำสิคะไปนำไป
คนหนึ่งตัดคนหนึ่งนั่งมอง คนนี้ตัดคนนี้นั่งมองมองยิ้ม
คิดถึงมากเลยใช่ไหม สมควรคิดถึงแหละ คือดีมากงานดี